เพื่อนๆคนไหนฮะที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์นะครับที่เรียกได้ว่าขับในเมืองก็คล่องตัว เดินทางต่างจังหวัดก็สะดวกสบายฮะพบกับน้องคันนี้ของเราเลยฮะกับน้อง BMW ครับ X วัน X-Drive ยี่สิบ i M Sport U สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสาม คันนี้ครับ รถไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนใดๆ สีเดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับแม้แต่เพียงตัวเดียว Warranty กับ บี เอส ไอ คันนี้เหลือยาวๆเลยฮะ เหลือถึงเดือน เจ็ด ปี ยี่สิบแปด เรียกได้ว่าใช้เพลินๆ สบายๆ กันได้เลย เลขไมล์ก็เพียง หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆ ภายในเป็นไงฮะ ใหม่มากนะฮะ หน้าจอกลางฮะ ใหญ่โตหรูหรา สวยงามสุดๆ เบาะยังไม่มีขึ้นเฟด ไม่มีรอยพับ ไม่มีรอยยับใดๆ เรียกได้ว่าคันนี้ฮะ เจ้าของเดิมเป็นอีกคนนึงครับที่ดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับ ไม่เป็นแค่นั้นฮะ เพื่อนๆคนไหนฮะที่เรียกได้ว่าซื้อของเป็นบ่อยๆ เป็นประจำ ประตูท้ายไฟฟ้าฮะ สามารถเตะเปิดคลิกเปิดได้ด้วยนะฮะ สะดวกสบายมากๆ ไม่เพียงแค่นั้นฮะยังมีบริเวณกล้องหลังนะครับ ตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆด้วย รวมไปถึงมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวนี้นะฮะ ที่สำคัญเป็นกล้องหน้าหลังจากทาง บี เอ็ม โดยตรง เป็นไงฮะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามสวยกริบ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนฮะที่กำลังมองหา X วัน ใช้งานอยู่สักคันหนึ่งอยากได้แบบสภาพใกล้เคียงป้ายแดง แต่ราคาถูกกว่าหลายแสน ลองมาชมคันนี้ดูก่อนได้เลยครับ